ยกนี้นะครับ น่าเห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วล่ะ ครึ่งทาง นี่ครับศอก ศอกทำให้พะวงนะครับ โคเจ๋งคืนเข่าเข่ามาเข่าคืน โอ้ย ยัดไส้กับเด้ง เด้งใช้โครงมาซุป โคเจ๋ง และมองโหน ดูครับ ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบ โอ้ยแข้งมาแข้งคืนเอาละโอ้ยเนี่ยครับดึงไม่พ้นหลายครั้งแล้วเอ ไม่พ้นกระโดดครับแดงเข่าคืน โคเจ๋งหิ้วมาลากมาตี
ดูครับ
แหลมบอง
โอ้โหนี่ครับ
แยกแยกปล่อยมือ เกมทำท่าจะเดือดแล้วครับ แม่
โอ้โห
โอ้ย แม่ศอกเนี่ยครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยง
หกหมื่นอยู่ไหนตีเสียบ บิด
โอ้
ขยับขยับ ซ้ายโอ้ยขวาขวาไปซ้ายคืน
โอ้ย หลุดไม่ได้ครับลูกโทษตามมาทันที ชิงจังหวะชิงไหวชิงพริบโอ้ยทุบลำตัวเข้าไปครับโคตรเจ๋งโอ้ยแข้งมาแข้งก็คืนครับซ้ายมาขวาคืน โคตรเจ๋งแล้วขวา และมองกับซ้าย ใช้โครงมา
เลื้อยแล้วพี่ก้องเลื้อยเอาดู
โอ้โห โอ้โห นี่ครับศอกศอกให้พะวงนะครับศอกของแลมบอง ตีแล้วขวาง กรรมการแยก
ถีบขวาไป ขวามาโคตรเจ๋ง ซ้ายมา แลมบองเสียไปโคตรเจ๋งแลมบอง
โอ้ย แต่ละช็อตแต่ละชุด
ฮะ ซ้ายไปขวาคืนหมัดซ้ายมา
โอ้โห
แลมบอง ยัดซ้ายไปโคตรเจ๋ง
โอ้โห
เสียบมาแลมบอง เลื้อยแล้วโคตรเจ๋งตีได้ไหม ไม่ชัดเจนสู่สำราญวินัยทองแยกไปครับ
โอ้โห อาวุธแต่ละเม็ดแต่ละดอกของทั้งคู่ครับ เนี่ยครับแหลมมองจะมีศอกมาคอยโอ้ย พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงครับโอ้ย เทหมุนไปเลย
ปีเล่นกองรัว
ออกมาชกในเชิงรับแล้วครับ สัวบองแลมบอง หมดยกสุดท้ายครับ แดงครับ แลมบองชนะไปโดยคะแนนหลังจากชกกันครบห้ายก
ขอบคุณพี่ช่อครับ